มีคนหนึ่งที่ว่าโดนฟ้าผ่าหลวงปู่ช่วย
เพราะอันอยู่นี่แหละอยู่
ตรงนี้นะครับ
ตรงที่วัดป่าวิเศษชัยราม อยู่นี่อยู่อำเภอ เซกา จังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ภาคเหนืออยู่ภาคเราทีนี้ หลวงปู่ได้ วัดเนี้ย คืนมาแล้วก็จะบูรณะ ซ่อมแซมที่ศาลาบ้างแล้วก็ที่พักที่อาศัยบ้าง อยากจะเป็นสถานที่ที่สอนคนในแบบข้างหน้าต่อไปว่าในชีวประวัตินั้นมีอย่างเงี้ยจุดนั้นมีไหม ที่นี่นะที่ทำไมหลวงปู่จึงกล้าเขียนเพราะว่าหลวงปู่ต้องการรักษาไปหมดทางภาคปริยัติหมายถึงว่าการเขียนเนี่ยนะ และก็สิ่งที่เป็นสักขีพยาน ที่เป็นสถานที่ที่เป็นศาลาที่เป็นกุฏิ และคนที่เห็นเหตุการณ์ ที่เขียนไว้ในหนังสือ
มีอยู่จริงเห็น
ใช่ไม่ใช่สิ่งว่าแปลกปลอมแต่ถ้าหลวงปู่ตายเนี่ย ถ้าเขียนล่ะจะเขียนยังไงหลวงปู่เทศน์ที่หนังสือท่านว่ามันเหมือนกับเรานี่ลวงโลก
กว่าจะเรียบเรียงก็นานใช่ไหมครับกว่าจะได้หนังสือเล่มนี้
ถ้าเขียนต้องเขียน ฮะ ไม่ได้นานเพราะว่ามันอยู่ในความทรงจำ ไม่ได้นานนะแต่หลวงปู่เขียนสั้นๆเฉพาะออกจาก เออตั้งแต่เป็นฆราวาสปฏิบัติฆราวาส
จำได้หมดเลยหลวงปู่จำได้หมด
จนถึง มันไม่เคยลืมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอาชีวิตแลกเอานะ เมื่อเอาชีวิตแลกตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับเป็นภาพอะไรที่ ติดตาติดใจของเราเนะ่ะ ก็เหมือนที่เราเนี่ยได้ผ่านพ้นวิกฤตอะไรมาที่บอกว่าต้องใช้ชีวิตแรกเนี่ยพวกเราจะไม่ลืมง่ายๆนี่ก็เหมือนกัน
แล้วเกเกศาหลวงปู่พวกดินพวกอะไรอยู่ดูได้ที่ไหนครับ
เอาเอาไว้เอาไว้ในตู้หมดแล้ว
ตู้ไหนครับ
ตู้เซฟ
อ๋อไม่ไม่ได้ดูอยู่นี่ไม่ได้ดูใช่ไหม
ไว้ในตู้ ไม่ได้ดูตู้เซฟก็อยู่นี่แหละสมัยก่อนนี่เอาออกมาแสดงพอมาแสดงแล้วมันเลยเป็นเรื่องกับเถรสมาคม
ว่าเราแบบ
ว่าเราอวดอุตริมนุษยธรรม
อุตริอะไรแบบนี้
อวดตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์หลวงปู่ก็เลยว่ามีการไหนที่หลวงปู่เทศว่าหลวงปู่เป็นพระอรหันต์
บอกแต่ว่าไม่มาเกิด
หลวงปู่เทศแต่ว่า หลวงปู่จะไม่กลับมาเกิดอีก เขาเกิดก็มาแก่มาเก็บมาตามมาตกตรงนรกผมว่าจะมาเกิดทำไม เขาก็เลยว่านี่แหละเอาบริขารออกแสดงเนี่ย ก็ถือว่าอวดอุตริมนุษยธรรมเพราะบริขารมันเป็นอย่างนี้หลวงปู่ก็เลยว่าเอาก็ลูกศิษย์ลูกหาเขาเก็บไว้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้จะว่าไง ก็เลยว่าอย่างนี้หลวงปู่ก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ เถรสมาคมสั่งตรวจสอบ ให้ครูบาอาจารย์ให้เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าหลวงปู่ศึก
อืม
โดยที่หลวงปู่ไม่มีความผิดอะไรเพียงแต่แจ้งบอกว่าอวดอุตริมนุษยธรรม
แต่คำพูดก็เหมือนหลวงตาบัวนะครับ ที่ว่าจะไม่มาเกิด ก็ไม่ได้ว่าเป็นพระอรหันต์
มันไม่ได้นั่นเพราะว่ามันมีในหลักคำสอน
ครับ
คำนี้นะ ไม่ใช่ว่าพระครูอาจารย์หลวงตาพระมหาบัวเป็นผู้เทศ เพราะมันมีในหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว แล้วพระองค์นี่ประสูติปั๊บ ท่านจะยกนิ้วเดียว เดินเจ็ดเก้าตามที่เราอ่านในพุทธประวัติใช่ไหมล่ะ ข้าพเจ้า เราเป็นพี่ใหญ่ในโลก เราเป็นผู้เลิศในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลมันจะเป็นคำของที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ เราก็นำคำธรรมะของพระพุทธเจ้าออกมาเผยแผ่ไง ทางเดินก็คือทางเดินไปตามทางที่พระเจ้าพาไปคือเมืองพระนิพพาน มันเป็นคำนี้ แล้วอันครูบาอาจารย์มาเนี่ย แล้วก็ลูกศิษย์หลวงตาบัวมาบอกว่าหลวงปู่ใช้คำหลวงตาบัว หลวงปู่ก็เลยบอกว่าอย่างนั้น ก็โทษพระทุกรูปที่ใช้คำของพุทธเจ้าหมดเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องโลกเรื่องสวรรค์ ทำไมจึงพูดกันอย่างนั้น สิ่งที่ดีทำไมพวกเราจึงไม่บอกต่อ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 กันไปว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำไมจะต้องมากั้นกันแบบนั้น อย่างนั้นก็ไม่ต้องสอน ใช่ไหมล่ะอย่างนั้นไม่ต้องบวช นั่นถ้าบอกว่าเรียนแบบกันน่ะ ถ้าบวชก็แสดงว่าเราเรียนแบบพระพุทธเจ้าสิ
ครับ
นั่น พอเขามาจะเขาเลยเข้าใจ คำนี้พระพุทธเจ้าตรัสไปแล้วตั้งแต่ที่พระองค์ประสูติเราว่าอย่างนั้นก็ศึกษาดูที่มันศึกษากันทุกคนนี่ในพุทธประวัตินั่น เราเรียกว่าอย่างนั้นน่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าข้าพเจ้า ไอ้เป็นไอ้พระอรหันต์ในช่วงนั้นนะหรือข้าพเจ้าเป็นไอ้ไอ้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้ตรัสอย่างนั้น แต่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 ว่าข้าพเจ้าเป็นผู้เลิศในโลกเป็นพี่ใหญ่ในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายข้าพเจ้าจะไม่กลับมาเกิดอีกตลอดอนันตกาลก็บัญญัติไว้อย่างนั้น
แล้วหลวงปู่รู้ตั้งแต่พศอะไรนะ
รู้อะไร
ที่ว่า เหมือนว่าจะไม่มาเกิดแบบบรรลุอะไรเรียกธรรม
คือเจตนาตั้งแต่ออกบรรพชาแล้วตัวเนี้ย ไม่ได้เกี่ยวว่าตัวไหน
อ๋อตอนไหนอะไรไม่มีแบบ
ไม่ได้สนใจตอนอื่นตอนนั้นตอนนี้คือ
ตั้งเป้าอย่างเดียว
ตั้งแต่เจตนาออกบรรพชาแล้วว่าจะไม่กลับมาเกิดอีก ถ้าเกิดว่ากิเลสจะไม่สิ้น ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่แต่มีสติเต็มที่อยู่จะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์ไง จะเกิดในเทวโลกแล้วก็ภาวนาต่อ
แล้วเรื่อง เรื่องเออแบบมีมารมีผู้หญิง เปลือยกายอะไรนี่เป็น
ก็มันมันมาตลอดนะ
เป็นเรื่องจริงแบบฝันหรือเราเห็นจริง
ไม่อะมันเป็นเรื่องจริงอยู่ ตั้งแต่เป็นปลาขาวมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงเพราะได้เดินตามมันออกไปอยู่
อืม
นั่นนะแต่ว่าช่วงที่ เป็นไอ้ พระเนี่ย เราจะใช้คำที่จะออกมา ที่จะบอกว่าได้พูดได้คุยได้อะไรกับคนนั้นคนนี้เนี่ย มันไม่ได้นะ เราจำเป็นต้องที่จะใช้คำเดียวว่าฝันอย่างเดียว นี่ขอให้พวกเราเข้าใจนะ
แต่ที่จริงเห็นจริง
ก็อันนั้นเป็นเรื่องของ เราที่จะต้องเข้าใจตัวของเราเอง นั่นแหละเรื่องของเรื่องมัน เราต้องเข้าใจตัวของเราเองว่าเราจะเอาธรรมะออกยังไง
เนี่ย
ถ้าเราบอกว่าเราเห็นจริงละ ตัวนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ท่านก็จะใช้คำว่าอวดอุตริมนุสยธรรม เพราะมันเห็นแต่เราเขาไม่เห็นด้วย เข้าใจไหมแต่ที่กล้าเขียนที่เพนสิบห้าข้ามเดือนสิบหรือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเพราะว่าสักขีพยานยังอยู่ไง จึงกล้าเขียนให้คนไปพิสูจน์ว่านี่เป็นของจริงฟ้าผ่าอีชื่อมันดาอีชื่อดามันก็ยังอยู่
โอ้ทุกวันนี้ยังอยู่
ยังอยู่ทุกคนอยู่ อีฟ้าผ่ามันก็ยังอยู่หลวงปู่จึงกล้าให้ลูกเขียนหลวงปู่ก็เลยเล่าให้ฟังลูกเขาก็เขียนตาม
แต่ฟ้าผ่านี่ตายแล้วใช่ไหมครับ
มันเหมือนกับตายนะมันก็ไม่รู้สึกตัวนะแต่มันก็ไม่รู้สึกตัวนะ
หรือว่าสลบ ไป
เขาก็เลยเข็นมันเข้าวัด ช่วงนั้นพอดี
หลวงปู่เลยท่องคาถา
นั่นแหละก็ไม่ได้เรียนคาถาอะไรเพราะมันไม่ใช่จิตฉานวิชาเนี่ย เพราะคาถานี้เป็นคาถาของพระโมคคัลลาดับไฟนรกแค่นั้นเองที่ไปเอาแม่ออกจากนรกไม่ได้ ว่าจะช่วยแม่พระโมคคัลลาเนี่ย ท่านไม่ช่วยแม่ได้ทำไมช่วยไม่ได้ก็เลย เอ่ยคำนี้ มันเป็นบาลีเราก็เลยว่าเป็นพระคาถาเฉยๆนั่นแหละเถโรโมคคัลลาโนเนี่ยละกตังโลหังกุมพีทิสวาคีปฏิกรรมปติเนี่ยมันเป็นคำที่พระโมคคัลลาใช้ดับไฟนรกเฉยๆแต่มันเป็นภาษาบาลีเราก็เลยว่าใช้คำว่าบทบาทพระคาถา
เออแล้วมีแบบอะไรที่แบบค้าขายให้ดีหลวงปู่มีคาถาอะไรไหม
ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้สนใจ
ไม่ได้ทางนี้
ใช่ เพราะว่า รู้ว่ามันเหนือกรรมไม่ได้ ถ้าคำบทบาทพระเอ้ยสมมติว่านะถ้าบทบาทพระคาถาถาต่างๆที่มันดีมันเหนือกรรมได้ หลวงปู่จะบอก พวกเราทุกคนเราไปใช้ไม่ต้องจนอีก อย่างนั้นต้องการค้าขายดีเอาคาถานี้ไป จะค้าขายดีหมด ไม่มีที่จะบอกว่า เอาของทิ้งมีแต่ ขายของหมดทุกวันทุกวัน ต้องการอะไรก็สมปรารถนา แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นพระพุทธเจ้าให้เชื่อกรรมที่ผลของกรรม ตัวนี้
เออแล้วเรื่องอาจารย์เบียร์ เห็นหลวงปู่ พูดไว้
เขาไอ้นั่นนะเขาเพียงตัดต่อหลวงปู่เฉยๆหลวงปู่ไม่ได้พูดถึงเลยนะ
<laughs> นะครับไม่ได้พูดจริง เหรอ
หลวงปู่พูดถึงอุบาสกอุบาสิกา
อืม
ผู้ที่เขาใฝ่ใจในธรรมเขาปกป้องพระพุทธศาสนาเห็นพระไม่ดีเขาก็จี้มันไม่ถูกอย่างนั้นอย่างนั้น มันจะมีในสมัยพุทธกาลที่มีอุบาสกอุบาสิกาคอย กำจัดกำราบพระพวกนี้อยู่มันก็มีในพระสูตรนะ หลวงปู่ก็เลยว่าเขาทำถูก มันก็มีทั้งผู้หญิงด้วยใช่ไหมล่ะมีทั้งผู้ชายด้วยที่เราเห็นน่ะ นั่นแหละ แต่หลวงปู่ไม่ได้ไปเอ่ยเนี่ย ว่าชื่อนั้นชื่อนี้แต่ที่เขาไปเอ่ยนั้นเพราะว่าเขาไปตัดต่อภาพหลวงปู่เข้าใจไหม
อืมครับ
เดี๋ยวก็บริษัทนั้นตัดแล้วก็บริษัทนั้นตัดต่อกันเดียวนั่นแหละมันก็เลยไปหมดเลย เขาก็เลยว่าหลวงปู่นั่น เห็นไหมพระที่ชื่อว่าพระธีระมหาธีระน่ะ ที่เอาหลวงปู่ไปฟ้องในช่องสามหรืออะไรน่ะ แกบอกว่าเกจิอาจารย์ชื่อว่าหลวงพ่อน้อย บอกให้พระไปกราบตีนคนตื่นธรรม หลวงปู่ไม่ได้พูดสักคำ หลวงปู่พูดแต่ว่าพระเลวๆซามๆนั่น สมควรที่จะไปกราบตีนโยมเขาซะ หลวงปู่ไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าเวลาเขาเขาไปพูดเขาจะไปพูดเสริมเข้าใจไหมตอนเนี้ย
ครับ
นั่นแหละเขาจะไปพูดเสริม หลวงพ่อน้อยบอกให้ ให้พระไปกราบตีนโยมไปกราบตีนคนตื่นธรรม หลวงปู่ไม่ได้พูดไปอย่างนั้น หลวงปู่ว่าพระเร็วๆซ้ำๆพระพวกกินเหล้าเมาสุราพระพวกเล่นบั้งไฟ พระพวกจับเงินจับทองใช้จ่ายเหมือนฆราวาสญาติโยมพระมีโทรศัพท์โทรแก๊ปแนบหูคุยไอหากิ๊กหาก๊อกหาอุบาสิกา เพื่อหาเล่ห์เหลี่ยมทางด้านไม่ดี เพื่อไปจีบเขาอย่างนั้นอย่างนี้พวกนี้เป็นเปรตเป็นผีเราว่างั้นน่ะไม่สมควรเป็นพระเป็นสมณะ ทำให้ศาสนาเสื่อม
ครับ
พระพวกนี้ สมควรที่จะไปกราบโยมโยมกลุ่มนี้เขาเป็นอาจารย์ซะ เพราะเขาดูที่ปกป้องศาสนารู้ธรรมรู้วินัยแตกฉานในพระไตรปิฎก พระเราไม่ได้เรียนเลยไม่ได้สนใจ หาวิธีการอย่างเดียวก็คือทำยังไงก็จะมาศรัทธาข้าพเจ้า ออกซองเขียวซองขาวไปหาที่อะไรเขา ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ
ครับ
ที่วัดนี้จึงไม่มี ผมไม่ให้ทำ ไม่ให้ทำไม่ให้มีซองเขียวซองขาวต้องการที่จะรักษาบุญ หมายถึงหลักคำสอน